迷わずに今夢中だらけの世界をその手で打ち放て。
Previously on Resident Evil Revelations.
Jesus. No one could have lived through that.
Then stories of their resurrection are true.
Then the setup that got Jill and Parker, it was all...
Shit! It's a trap!
Yeah, I'd almost guarantee it.
O'Brien, we'll go after Jill and Parker.
Make your way to the Mediterranean.
Where?
Damn it. Bastard took all my weapons.
Can you reach H Q?
No, comms are out, it seems. Shit, we'll be stuck here. Jill! Who the hell are you?
Hello everybody สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับอ่าวันนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil นะฮะ <coughs> Resident Evil ครับ ไม่ใช่ E Dog เฮ้ย เออนะวันนี้ผมก็เข้ามาที่ episode สามในเนื้อเรื่องของ Ghost of Vito นะฮะอ่าหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันนาน นานมากอะ่ะ เป็นเวลาที่รอมันเนิ่นนาน
เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนานเป็นครั้งแรกที่รอแสนนานนาน
เล่นอะไรกูวะ <laughs> โอเค เอ่อหนึ่งปีต่อมาครับ เออนั่นแหละ เราอะเออรู้สึกว่าจะปรึกษาอะไรกันเนี่ยแหละ ผมไม่รู้นะ
Still hurting, Cadet?
เป็นอะไรมากไหม
No.
ไม่
I can still fight.
ฉันยังต่อสู้ได้
That's the spirit.
เฮ้ยให้ตายเถอะนายนี่
It's over.
ฉันว่าเมืองนี้จบสิ้นแล้วล่ะ
The city is finished.
อืม เอ่อ ก็น่าจะเนื้อเรื่องเข้าประมาณว่า เอ่อ <coughs> เอ่อ อะไรพาร์เกอร์กับเจสสิก้าก็ประมาณว่าเข้ามาแบบ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องเรื่องราวของหนึ่งปีที่ผ่านมานะฮะ อ่า ก็เรื่องราวก็ถ้าจะให้รู้ก็คือเมืองแบบโดนเหมือนพวก biology หรือพวกไวรัสเนี่ยแหละฮะ อ่า ก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้วเหมือนกันนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ่า ผม NOTETO ONITSUKA นะฮะ ก็ channel สองร้อย subscribe นะฮะ อ่า เอ้ยเดี๋ยว เรียกแล้ว <laughs> ขอเก็บของก่อนจีเออ ก็ขอบคุณสำหรับการ subscribe ทั้งหมดเกือบ สองร้อย คนนะฮะ อาจจะแค่ หนึ่งเก้าเก้า ก็ยังโอเค ขอบคุณมาก ใครที่ได้ไปงานเอ่อ โอ เอส Casting อ่าของคุณ Xcos อี คิว Xcos อ่ะฮะนะฮะอ่าใครรู้จักก็ไปนะฮะ
They've started evacuation procedures here.
เดินไหวไหมเนี่ยเอาเอา เอ่อก็ผมไม่ได้ cast เกมมาก็ประมาณ สองสาม วันแล้วล่ะ ก็นานแล้วล่ะที่ไม่ได้เล่นเลย ก็ผมติดภารกิจทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อนั่งอ่านหนังสือมั่งเอ่อแล้วก็ทุกอย่างอ่ะอ่าแล้วก็ทำวิดีโอยอดวิวรีวิวรีวิวให้นัก cast เกมในทุกคนนะฮะอ่าก็ขาดใครไม่มีใครก็ขออภัยด้วยอ่า ก็ผมไม่ขอพูดแล้วกันว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร เพราะว่าใครๆก็รู้อยู่แล้ว รอให้มันพูดไปแล้วกัน ผมพูดยาวๆแล้วกันนะฮะว่า ขอบก็ประมาณว่าเอ่อประมาณว่ามันนี่เนี่ยไบโอไบโอเนี่ยไบโอไบโออะไรนี่แหละจำไม่ได้ เขาต้องการจะให้เราปราบปรามพวกหยุดยั้งของแผนการของผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนแก่ผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ เพราะว่าไม่ได้ตามซีรีส์นี้นานมากแล้ว เหมือนกับว่าหยุดยั้งของพวกเหมือนพวกไวรัสอะแล้วก็จะให้เรื่องราวของ เอฟ บี ซี มาวุ่นวายไม่ได้ เออ ประมาณนั้น ผมไม่รู้นะบทสนทนานี้มันพูดอะไรกัน แต่น่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับแผงพลังงานโซลาร์เซลล์ด้วยที่มีผลกับทำให้เมืองมีโอกาสโดนพวกดาวเทียมหรืออะไรนี่แหละยิงลงมานะฮะ ก็ทำลายเมืองนี้ได้หมด ก็ช่างมันเถอะ เมื่อไหร่จะให้ออกไปได้เนี่ย <laughs> ก็ผมถามว่าผมรู้สึกยังไงกับงานที่ไป โอ เอส Caster ก็เหมือนเหมือนครอบครัวนะฮะ ผมมีเขารู้สึกว่าเออพวกเขาเหมือนครอบครัวนะฮะ แล้วก็เป็นงานที่ดีมาก อ่า ใครที่ได้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมใช่ไหมอ่า ปี ปีนี้แหละ เออ ห้าเจ็ด แล้วก็ใครที่ได้ไปก็ถือว่าพวกคุณโชคดีมากนะฮะ ที่ได้ไปงานนี้ ก็ถ้าเจอใครก็ทักกันด้วยนะฮะ อ่า ของผมนี่ไม่เจอใครสักคนเลย ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่า เราก็ไปกันแบบครอบครัว ไม่มีอะไรมาก อ่า ถือว่าทุกคนพร้อมใจที่จะไปกันแล้ว โอเค ก็เข้าเกมเลยดีกว่านะ
This is it.
คุณพร้อมหรือยังเนี่ย
Not if we shoot all them sons of bitches first.
ฉันไม่อยากจะยิงเลยวะ <laughs> ถ้ายิงไอ้พวกสารเลวเนี่ย โอเค อ่า ขออภัยนะฮะ สารเลวที่ว่านี่คือไอ้พวกที่มันวิ่งอยู่ข้างนอกนะฮะ อ่า รู้สึกว่าปืนที่เราจะมีอยู่แค่สองกระบอกนะฮะ ปืนอะไร M
Here they come.
M เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ยเย่
I don't think they care about anymore.
เดี๋ยว เดี๋ยวโห ไม่ไม่ โอ้โห มากันแบบไม่ตั้งตัวเลยนะพี่ พี่บอกอีอูมีระเบิดไหมโอ้ยเดี๋ยวเก็บของก่อน เก็บของก่อน เยี่ยม โอเค เดี๋ยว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 เอออ้าอุ้ยระเบิดอ้ามาจากไหนโอ้โหขอเวลาแป๊บ โอ้ ดักหน้าเลย โอ้ เยี่ยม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 จน เดี๋ยวนะ เจสสิก้า เออช่วยไป อืม <laughs> กำลังจะพูดเลย โอเค อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมาบอก อย่าขึ้นมา อ่า นั่นแหละ ก็ขออภัยด้วย วันนี้อยาก cast เกม เอ้ย อยาก อยาก cast วิดีโอมั่งอะไรมั่งนะฮะ ก็ใครที่อยากจะดูการผมรีวิวนัก caster ที่ โอ้โห ปัดโลด้าไปข้างหน้าเลย เออ ที่ โอ้โห ปัดโลด้าไปข้างหน้าเลย อืมขอบคุณ ขอบคุณมาก เยี่ยมจน เยี่ยมจนจริงๆณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้ โอ้ เดี๋ยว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  เออ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห หงายเงิบ โดดไปไหนมาเนี่ยฮะ โอเคนะฮะ เอายิงซ้ำอ้าโบจะอ้า อ้า เกือบ อุ้ยปืนหมดลูก หมดแม็ก เดี๋ยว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 แป๊บนึงดี แป๊บนึง เออ นี่แหละ ปืนกลยิงแม่งเลย โอเคครับ อ่า โอ้เก็บไปแล้ว โอ้ โอ้โห ฟันจึกเลยนะฮะ โอ้ เก็บก่อน เยี่ยม โอ้ ใช้ยาเปลืองมาก เจสสิก้า ทำอะไรอยู่ เออ นั่นแหละ กำลังจะพูดเลย อ่า ก็ โอ้ เก็บไม่ได้ เดี๋ยวชักลูกก่อน โอเค มันมีหลายอย่างที่อยากจะพูดนะฮะ แต่แบบมันไม่สะดวกครับ <laughs> มันไม่สะดวกจิมๆนะฮะ เออ มันไม่สะดวกจิมๆ พวกนี้มาเรื่อยๆ โอ้ เออ นี่นี่หงายหงายหงายเงิบอ้า เยี่ยโอเค ยังไม่สะดวกที่จะพูดเลยอ่ะ เออ โอเค โอ้ มา มากัน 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 โอ้โอ้ยายาโอ้ ทักทายด้วยหมัดก่อนไหมอ้า เออ แป๊บหนึ่งกำลังฟินเลย มากันเยอะๆกว่านี้หน่อย โอเค ไม่ใช่ละ เดี๋ยว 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 อ้า เดี๋ยวก่อน โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย มากันเป็นกองทัพเลย เฮ้ย โอ้ ไปไหนวะ เจสสิก้าไปไหน โอ้ ยืนชิวเลยนะฮะ เออ จุดจุดนี้ ยิงหน่อยดิพี่ เออ ยิงหน่อยพี่ เออ นั่นแหละ อ้า อ้า โอ้ เดี๋ยว โอ้ ยืนหลอกกันเชียเออ เดี๋ยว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  โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยหงายแล้วหงายแล้วหงายแล้ว Rider Kick ไม่ใช่แล้ว มันนี่มันหมัด อุ้ย อีกตัว อีกตัว แถมอีกนะ แถม แถม อู้ อ่า เปลืองไหมเนี่ยฮะ เคยถามสักคำไหมว่าฉันแย่แค่ไหนฮะ
That takes care of that.
คุณรู้สึกโอเคไหม น่าพูดนะ
Now it's our turn to get on that chopper.
เราควรที่จะไป บนเฮลิคอปเตอร์นะ
That elevator should still be operational.
เอ่อ ลิฟต์รู้สึกว่าจะใช้การได้นะ มางั้นตามมา โอเค โอ้ เคยถามเข้าใจความรู้สึกกูมั่งไหมว่ากูรู้สึกยังไง อ่า โอเค อ้าว โอเค โอเค อ๋อ เขายืนรออยู่ข้างนอก เออผมพูดอะไรไปเนี่ย <laughs> โอเคก็ อืม ผมเหมือนผม เออไปหมดเลยว่ะ เออ ตัดเรื่องไปเลย โอ้โห ปีนเล่นอีก
Climb the walls too?
ไอ้พวกนี้มันปีนได้เหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยอะ
We've been cornered.
เอาไปดีกว่าฮะ เอ่อ ลิฟต์ โอ้โห สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อุ๊ย เอ้า ไม่ต้องโดดเข้าไปข้างในอะ อันโด โอ้ เย่ โอ้ เย่ เออ อ้าว แล้วมันไม่ตาย ไม่ตายบ่ ไม่ตายบ่ อ่า โอเค อ่ะ เจงซี่ อ่า อ้าว อ้าว แล้วเมื่อกี้ควักปืนพกไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมเป็นปืนกล โอเค ช่างแม่ง อ่า คือมาเข้ามา เออ ลิฟต์ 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 กดลิฟต์ อ่า อ่า ผมจะบอกว่าโปรเจกต์ Resident Evil Revelation ก็จะทำให้มันจบๆไปเลยนะฮะ ก็ไม่อยากจะค้างคามากเท่าไหร่นะฮะ รู้สึก frame rate จะ lag ด้วยนะฮะ เออ ขออภัยด้วย ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ที่ทุกคนตั้งใจกันไปงาน โอ เอส Casting นะ ก็ไม่รู้ชื่อใครมั่งนะ cast เกมแต่ละคนก็ คือถามความรู้สึกก็คือผมไม่ได้อยากไปเพราะว่ามันค้างอีกแล้วแป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อกี้ผมตัดทิ้ง มันค้างอยู่เมื่อกี้ ผมตัดทิ้งออกนะ
Sorry to drag you into this.
ก็ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากไปเพราะว่าผมอยากเจอทุกคน อยากเป็น อยากเจอนัก cast เกมทุกคนเลย ไม่ ไม่ว่าจะดังหรือดัง ผมก็อยากจะไปเจอทุกคน โอ้โห ลิฟต์พังอีก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่า ก็อยากเจอทุกคนอ่ะ เออ พูดง่ายๆอ่ะ ก็ไม่อยากจะ
That was the last working elevator.
คือไปแล้วคืออยากเจอเพื่อนนะฮะ คือ ผมไม่ได้อยากจะไปเพราะว่าแบบมันแบบมีงานหรือว่าแบบมันแบบ
How do you feel about stairs? Actually,
เออมัน
I'm not sure how I feel about stairs.
มันน่าสนใจหรืออยากได้ของรางวัล แต่ความจริงแล้วคือ ผมไม่ค่อยอยากได้ของรางวัลเท่าไหร่นะฮะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้ไม่ดีนะ แต่คือผมอยากไปเพราะว่ามันเป็นเหมือนงานครอบครัว มัน มันเจอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบบมันประทับใจนะฮะ เออ ก็ถือว่าพวกพี่เขาจัดงานกันได้แบบดีมากอ่ะ คือประทับใจมากอย่างหนึ่งอ่า ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ ก็จริงๆ ขอบคุณนักแคสเกมทุกคนที่พร้อมใจกันไปนะฮะ โอ้โห โดดไปนู่นเลย พร้อมใจกันไปงานครั้งนี้ หวังว่าคงจะทำให้พี่รันนากับคุณแอคคอร์ดแคสเกมมิ่งเขาภูมิใจมากนะ ก็ขอบคุณด้วย ขอบคุณจากใจเลย โอเค ก็เข้าเรื่องดีกว่า แล้วทำไมผมใช้ปืนกลยิงเลยเนี่ย <laughs> โอเค อ้าว ลงไปนอน โอเค แล้วปืนที่พาร์เกอร์ใช้อยู่คืออะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้สินะ อ่า นี่ผมต้องพูดแบบเอ็กคอร์ดไหม ก็ไม่รู้สินะ อย่างเงี้ย แหม ไม่น่าตัดมาใส่นะฮะ แหม อ่า ทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย รู้สึกว่าจะให้ไปทางนั้น โอเค เออ ตัดเยอะเหมือนกันนะเราอะ อืม ไม่ได้เล่นนานแล้วแบบ มึนมากนะฮะ อ่า ก็ผมติดภารกิจทุกทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆอะ โอ้ มันคืออะไร เจดโด เอ็ม สาม ขอบคุณครับ รู้สึกว่าปืนนี้จะ โอเคยิงได้ไปทางนี้อ่าโอเคมีเสียงปริศนามาทางนี้นะฮะอ่าเอ่อทางไหนวะอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลปืนกลเลยเยี่ยอ่าแล้วทำไมไม่ยิงอ่ะอ้าวยิงว่าวครับท่านอ้าวเออนี่เดือดร้อนโอ้ไปลงไปกิ้งอ่าเดี๋ยวแถมให้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอใจไม่พอใจก็นี่ลูกซองยัดปากนี่ซี่บองอนเก๋งเลยนะเออเป็นจังบอเป็นบอเป็นบอภาษาภาษาอีสานมันตะไกลเลยนะฮะเออเล่นอะไรกูเนี่ยโอเคไปได้ yeah เอฟ บี ซี ถ้าเปลี่ยนเป็น เค เอฟ ซี คงจะดีนะแม่งหน่วยนี้แบบอร่อยเลยอ่ะกินกันมันเลยอ่ะใช่กินกันมันจริงก็ผมมีคำถามอย่างหนึ่งกับทุกคนอยากจะถามว่าคนที่ได้ไปงาน โอ เอส กระสุนเต็มอีกละ โอ เอส Caster ที่ไปกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดอ่ะธันวาคมอ่ะผมอยากถามความรู้สึกทุกคนว่าเป็นไงบ้างกับงานที่พี่คิวเขาจัดเออผมขออนุญาตเรียกเขาเลยแล้วกันคือคือผู้คนจัดอ่ะโอเคในสายตาคุณไหมหรือว่ามันหรือหรือมันแค่งานเล็กๆงานหนึ่งที่ไปเพราะว่าอยากจะไปแต่สำหรับผมผมถือว่าเขาจัดดีที่สุดแล้วนะอ่าผมไม่ได้อวยหรืออะไรแต่ผมรู้สึกว่าเขาจัดดีจริงๆโอ้ลูกหมดลูกหมดแป๊บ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 อ้าโอ้โอ้แม่งอ้ออุ้ยเออเว้ยเลยสักหน่อยอืมสักหน่อยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบแล้วเดี๋ยวโอ้โหกิ้งแล้วอ่ะสักหน่อยอืมแถมอีกเป็นโรคอะไรชอบให้โดนทุบเนี่ยฮะแย่จุงไปดีกว่านะฮะยิ้วข้ามไปเลยฮัลโหลไม่มีโอเคไปได้ขอไปที่ต้องตะโกนนะฮะเพราะว่าอารมณ์ผมโอ้เดี๋ยวก่อนโอ้โอ้อ้าเย่เย่โอ้ลูกซองกัดเลยแหมมากันแบบมาเป็นมิตรเลยมากันเป็นมิตรเลยมิตรชัยบัญชาปะโอ้โหเจ็บนะเจ็บนะเขาเจ็บนะอ้าโอ้ไปดีกว่านะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะอ๋อผมก็ไม่รู้อะเมื่อกี้หงายเงิบเลยนะฮะอ่าไปทางไหนบอกอ่าทางนี้เจสสิก้าคือตรงๆนะว่ามึงว่ามึงอย่ามีเลยดีกว่าจริงๆอะจากความรู้สึกอะอย่ามีมึงเลยดีกว่าจริงๆคือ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 จะบอกว่าคุณมีประโยชน์มากอะกับเกมเนี้ยอ่าคุณมีอ้าวรีบใช้ไม่ได้โอเคเอาแล้วไปทางไหนเนี่ยเอาแล้วมาเกิดอะไรตรงเนี้ยอ้าวเอาเอากูหลงทางโอเคพอฉันหลงทางเออเพลงอ๋อโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าเล็กเล็กเล็กเออกรีดลั่นเลยเดี๋ยวอูเออผลมาอ้าวสวัสดีสวัสดีเอ เอออ้าไอ้ยะโอ้ ตายตายหน่อยเออเยี่ยโอ้ย ผมนี่ซีดอ้าซีดอ้าเลยนะฮะอ่า โอ้โอ้โอ้เสียงเสียงเสียงมาจากไหนโอเค โอ้อยากได้เลือดมากเลยนะจุงเบยตรงนี้โอ้สวัสดีครับโอ้ไปเลย ไปไกลๆเลยนะ เยี่ย ทางไหนอะ โอ้เอ่อทางโอ้โหสมุนไพรอยากได้สมุนไพรมากเลยตอนเนี้ยอืม อยากได้สมุนไพรมากๆเบย ทางไหนบ่อโอ้ทางนี้ โอ้ยเจ็บปวด อู้พระเจ้าขอบคุณพระเยซูอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าโอ้เดี๋ยว กรีดลั่นอีกแล้วโอ้ตามมาทำไมคุณนนท์ก็มีมันไม่ตามคุณนนท์ไปนั่นแหละอ้า โอ้กำลังจะพูดเลยเออเออยิงนี่นี่นี่ โอ้ แล้ว คือ มึงเห็นกูเป็นไรอ่ะตัวล่อเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบเดี๋ยวมีตบเออพูดจริงๆอ่ะจากใจเลยอ่ะเดี๋ยวมีตบอ่ะเออปืน คือแบบอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันต้องกรีดลั่นไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดโอ้เกียโอ้เย่ อ่าอ่าตายเลยนะฮะโอ้จิ้มยอดอ่าเก็บของแม่งเลย ยืนหล่อทำไมเนี่ยเอาไปทางไหนบ่อทางไหนเอาทางเอา เอาลงทางอีกแล้วเอาเดี๋ยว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 หรือว่าผมมาผิดทางเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่าเอาทางนี้ทางนี้อ่าโอเค เอาเจสสิก้าไม่โดนนะสวัสดีครับไปแล้วครับอ๋อทับประตูนี้เยี่ย เออยิงไปยิงไปนั่นแหละเก็บละอ่าจะไม่ช่วยอะไรมึงอีกต่อไปแล้วบอกตรงอ่ะแม่ง โคตรมีประโยชน์เลยว่ะบอกจากจากใจเลยจากใจเลยโอ้โหจากใจจริงจิม จิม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 เดี๋ยวโอ้ อ่าเดี๋ยวขอไปก่อนไปก่อนอืมเดี๋ยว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 เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวเยอะเออเดี๋ยวเยอะ โอ้ย ลูกซองเก็บอีกครั้งหนึ่ง ตายมาหนึ่งครั้งแล้วนะฮะแอบเกมหาอะไรเล่นแล้วตายอู้เอ้ยรู้สึกผมจะพลาดกระสุนด้วยแล้วมั้งลูกซองเมื่อกี้เอ็ดอยู่ โอเคอู้มันไม่ได้มาห้องนี้ เยี่ยมจนเย้โอ้ยลูกซองขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยเอ้ยโอเค ตะโกนทำไมอุ้ยระเบิดโอ้ยสวรรค์แดนสวรรค์โอ้โหอีกลูกนึงขอบคุณครับโอ้โห จะบังทำไมเนี่ยโอเคไปดีกว่า อ่าทางนี้โอเค เอ่อผมรู้สึกว่าผม รู้สึกถึงพลังงานอยู่ข้างหลังเลยเนี่ยเออ อืมรู้สึกอืมไงเงิบไงเงิบอ้าวไม่ตายบอกไม่ตายบอกเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำเออ เดี๋ยวซ้ำนะเออเตือนแล้วเตือนแล้วพูดดีพูดดี พูดดีเป็นสีแก่ปากอ่า เออเงือบอีกแล้วกู โอเค เอ่อ ทาง ทางนี้ อ่า ยิงไป ยิงไป เย้ ไปแล้วครับ ไปแล้วนะ เย้ อ่า ไอตัวดีมอยู่ไหน เมื่อกี้ทำแต่โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไอ้จ้าโอ้เราจะลิงหลบทำไมเมื่อกี้ อ่า โอเค กรีดลั่นตลอดเลย ช่วยยิงหน่อย เออ นั่นแหละ เอ๊ะ มันยิงหรือกูยิงวะ เออ เอา เรายิง เอายิง โอเค โอเค เก็บกระสุนบอ <laughs> พูดภาษาอีสานเป็นอย่างเดียวเลย จิงซี่ อ่า จิงซี่มันต้องถอน เพลงนี้ดังมากเลยสมัยนั้น เย้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาได้ไหม เดี๋ยวก่อนดิ ขอเก็บของก่อน เออ มันจะรีบไปไหนล่ะ เออ อ่า เก็บของ เอ้ช่วงนี้เราอยู่ใน The The Void นะฮะ อ่า The Void จะเล่นอะไร ฟาร์ม
So, what do you think about that O'Brien guy?
ฟาร์ม จากไหน ตกรอบไปแล้ว เออ เดี๋ยวแม่งก็ มี anti อีก
B S A A director?
อ่า
Not my type.
ช่างแม่งไปดีกว่า ข้ามไป
That's not what I meant.
ตรงนี้แหละ รู้เลย เดี๋ยว
I think he's in the wrong.
สวัสดีครับ
He needs to stand up to General Morgan.
สวัสดี ครับ อ่า
Yeah, I agree.
รู้สึกไงบ้าง อ้าว
I think being in the N P C distorts your moral compass.
แล้วยิงไหมอ่ะ โอเค ไป ดีกว่า โอ้
You sound just like him.
ปาระเบิดไป โคตรเสียดายจริงๆอ่ะ
I wouldn't mind being
มึงคิดว่าระเบิดมันหาง่ายมากเลยเหรอ
fight.
เต็มกลรอเลยอะ โอเค ขึ้นประตูนี้ไป ข้างล่างมีอะไรไหม โอ้ ไปไม่ได้ โอเค ไปข้างบนกันต่อนะฮะ เราจะไปกันบันดีไหม โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล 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 โอ้ โอ้ เย่ ตายบอก ตายบอก นี่มีดฟันเจ๊ปะ เย่ เย่ ลูกซอง งัด งัด ยิงไข่แม่งเลยอ่ะ เฮ้ย ลืมไปว่าสัตว์พวกนี้มันไม่มีไข่นี่หว่า เอ่อ มีด้วยเหรอวะ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เออ ยิงมาเนี่ย เอ่อ รู้สึกจะไปข้างบน โอเค โอ้ ชั้นห้า เดี๋ยว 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 เสียงมันคุ้นๆ เสียงมันคุ้นๆ เดี๋ยว อ่า รู้สึกว่าชั้นนี้จะไปไม่ได้ โอเค ไปข้างบน เมื่อกี้ตกใจมากเลยนะเนี่ย อ่า เอ่อ ทางไหนบอก อ่า ทางนี้ ทางนี้ โอเค ไปเลย วู้ฮู้ saving แล้ว โคตรหงุดหงิดอ่ะ จริงๆอ่ะ อ่า ทางไหนวะ อ่า ระเบิด วิ่งของฟาร์ม ขอบคุณครับ thank you teacher สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ไปเลย โอ้ รู้สึกคุ้นๆนะเนี่ย ตรงเนี้ย เหมือนเราเคยเจอกันมาก่อน เก็บของฮะ ช่วงฟาร์ม เจสสิก้า เป็นหูเป็นตาให้หน่อยก็ดีนะฮะ อ่า เพราะว่าเขารู้สึกเจ็บเหมือนกันอ่ะ อ้าว สวัสดี รู้สึกมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย่ ไม่ต้องทักทายครับ ไม่อยากให้เข้ามากอดครับ กูเอาบุญพอแล้ว เออ ขอบคุณ ไม่ต้องเข้ามานะฮะ เดี๋ยวยิงไส้แตกนะฮะ โอเค ไปดีกว่า อ่า ทางไหน เฮ้ย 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 ของ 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 เดี๋ยวก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ ไปดีกว่า โอ้เย่ ทางไหนดี อ๋อ ฮัลโหล สวัสดี ยืนหันหลังให้คนสื่อไอ้นี่นะศัตรูมันไม่ดีนะจ๊ะ เย่ เย่ เดี๋ยว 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 อ่า กูแถมให้เลย Happy birthday to you ตายทั้งนั้น ไม่ดี ไม่ดี แต่ละแต่ <laughs> ใครจำเพลงนี้ได้มั่งโอ้มันเลยกึกกึ๋ยอ่ะ <laughs> เพลงใครวะ ลืมแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะเออ เพลงใครวะเออไม่รู้อ่ะเออเดี๋ยวฟาร์มฟาร์มเออช่วงนี้ฟาร์ม คือผมจะพลาดไม่ได้เลยว่าตรงนี้มันจะเป็นแหล่ง เกมเมอร์ที่ดี <laughs> ไม่ใช่ รู้สึกจะเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของ เกมเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าเราอยู่แบบ เออเราอยู่แบบคือพูดง่ายว่า Resident Evil ภาคนี้มันจะประมาณว่าเออเราจะหาขุมทรัพย์หาอะไรยากมากอ่าประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บนึงนะฮะขอสักครู่ครับ โอเคครับก็เมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงก็เนื่องจากว่าอ่าสารภาพดีๆว่าเอาเป็นว่าไฟไฟดับนะฮะเออโอเคไหมโอเคนะครับไฟดับนะฮะก็เลยมีผิดพลาดนิดนึงเลยมาเริ่มตรงนี้ใหม่นะฮะยาวเลยสวัสดีครับเจสสิก้าสวยขึ้นแล้วเราอะประตูนี้เย้ เอ๊ะทำไมห้องนี้มันคุ้นๆหรือว่ามาแล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเอ้ยมันมาแล้วนี่หว่าโถยไม่ไม่บอกเลย เป็น partner ที่ดีมากเลยนะเออไม่มีการพูดจาหาเลยเลยทางไหนบอกทางนู้นทางนู้นเย่ อ่าผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าผมประทับใจตรงที่ ไปไม่ถูกนะฮะ <laughs> โอเคป่ะประทับใจตรงที่ไปไม่ถูกอ่าทางไหนเนี่ยไม่เคยบอกเลยพูดเลยเลยอู้ ไอประตูไหนวะ เดี๋ยวขอตัดฉากตรงนี้แป๊บนึงนะฮะสักครู่ครับ หาทางไปไม่ได้เดี๋ยวก่อนขออภัยนิดนึงนะฮะพอดีเดินมาตั้งนานแล้วก็มาสะดุดตรงนี้นะฮะก็โง่โง่ตั้งนานนะอยู่ตรงนี้
Ruth,
<laughs> โอเค
give me a hand.
เฮ้ยคุณมาช่วยผมหน่อยสิ
Okay, I'm coming.
โอเคฉันกำลังไปเออขออภัยด้วยเมื่อกี้ยืนโง่ตั้งนานมันมาแล้วเร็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 วเจสสิก้าเจสสิก้าพาญาติมาทำไมอะช่วงนี้เราไม่ได้จัดงานแต่งงานหรืองานบวชนะเออเอาเขามาทำไมเข้าใจบอกโอ้บ๊ายบายบ๊ายบายครับ ยืนหล่อเชียร์ทำไมหน้ามันเหยจังวะ เวนเอ้ยแม่งมายังไงเนี่ยฉันหวังว่าคงจะโชคดีนะที่เราไม่โดน
Come on, the elevator's just ahead.
เอ่อ โอเคโอเคไปที่ลิฟต์ต่อโอ้ยขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าเฮ้ยตรงนี้กูจำได้เลย จำได้แม่นเลยไอ้คอนเล่นมาแล้วบ่นอันนี้จำได้ <laughs> คือผมไม่ได้อยากเอ่ยชื่ออะไรเขานะแต่ผมอยากให้คุณกลับไปดูคลิปของ คุณไอคอร์สว่าเขารู้สึกไงกับที่ต้องเล่นฐานนี้ผมเข้าใจเขารู้สึกเดียวกับเขาเลยโอเคเดี๋ยวฟาร์มก่อน อ่ารู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือน wave wave อะไรเนี่ยแหละ wave ที่มันอยู่เซเว่นปะที่มัน ซื้อเนื้อแล้วมัน wave ได้อะ โอ เค <laughs> ไม่มีใครเล่นกับกูสักคน
They're almost here.
โอเคไม่เป็นไรนะเออโอเค ก็จะบอกว่าโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
For you. It's because you're a
สวัสดีครับเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้นี่ทางนี้ระเบิด
I don't monsters.
นี่บินบินบินเลยเหรอพี่เดี๋ยวก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อโอ้เดี๋ยวโอ้ปืนกลปืนกลปืนกลอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนยิงยิงยิงโอเคไม่ไม่พอใจบอกโอ้สวัสดีอย่าอย่าอย่าเอ้ยอย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยกลกลสวัสดีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงใจเย็นแป๊บนึงเย็นไม่เป็นใช่ไหมงัดหน้าทีนึงเออเอออ้อ เดี๋ยวอุ้ยปืนกลอยู่ไหนกลกลกลไม่กลมันเปลี่ยนปิดไม่กลมันเปลี่ยนกระบอกวะ <laughs> เดี๋ยวมัวไปหมดแล้ว เอ๊วิตามินซีทั้งเม็ดนะฮะเย้ เอ๊ะเดี๋ยวปืนปืนอยู่ไหนวะเดี๋ยวอ่าสวัสดีครับ เอ๊ะดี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 เดี๋ยวอย่าบังอย่าโอ้โหว้าวเลยอ้าวเอออ่ะแถมเอาระเบิดไปไหนหมดวะอ่านี่นี่นี่จะโดดมาก็ตายนะฮะอ่า เย็บเยี่ยมจนเยี่ยมจนเดี๋ยวเดี๋ยวกลกลกล กลกลอยู่ไหนกลกลอยากได้กลตอนมากตอนนี้อยากได้กลมากเออ ไม่ใช่กลที่แบบเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเกือบโอ้โหนึกว่ากูโถเออไม่ใช่กลกลอะไรวะไม่เล่นดีกว่าเออ <laughs> เดี๋ยวปืนปืนอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้อ่าเดี๋ยวอ่าหมดยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวลิฟต์ใช้ได้ยังรู้สึกว่าจะไม่ได้อ้าสวัสดีครับเอ้ยืนหล่อเชียวเราอ่ะรู้สึกจะอืมนึกว่าพี่โดมปะกอลังอ่าปะกอลังเดี๋ยวเดี๋ยวคนละปะการังแล้วไม่มั่วอีกแล้วกูเดี๋ยวโดดไปโดดมามึงเป็นจิงโจ้แล้วไงฮะญาติมึงฮะมึงเป็นจิงโจ้บอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกซอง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 อ่านั่นแหละปิวเลยปิวเบยปิวเดี๋ยวก่อน ปืนไม่เปลี่ยนลูกอ่า โอ้เดี๋ยวดิโอ้เห่าจังเลยเห่าบอยิงไข่แม่งยิงไข่แม่งเลยโอเค อ๋อเข้าใจแล้วลูกมันหมดอ๋อ เอ้ย แม่งโคตรเยี่ยวแตกอะยิงโอ้เดี๋ยวโอ้โหมาเลยมาข้างหน้าเบยนะยิงไข่แม่งเลยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อย่าโดดไปโดดมาระเบิดโอ้โอ้โอ้เยอะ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 บอเยอะบอกาดรัวเลยกาดรัวเลยว้าอ้า อาระเบิดจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าบางอย่าบางช่วงนี้พี่กำลังฮอตเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไรไปแล้วช่วงนี้กูฮอตมากเลยเนี่ยศัตรูมาตึมเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามาบ่อยเข้ามาเร็ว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 เจสซิเจสสิก้ามึงคิดว่าตัวเองเป็น แพนเค้กเหรอยืนเลยเหรอยืนสวยเชียวเราอ่ะอะเฮ้ยรีบรีบรีบอย่าบังกูเด้เออไปเลยไปเลยโอ้ โอ้ยเยี่ยวเหนียวเลยกูตอนนี้ โอเคเมื่อกี้ตัดออกค้าง มีปัญหาบ่อยมากเลยคอมกูเนี่ยโอ้ เออเดี๋ยวอุ้ยมันล้ม
Jesus, I thought it was gonna stop again.
เวลารู้สึกแม่งเหมือนจะมา
We're fine.
ใช่ฉันรู้สึกมัน บ้ามากเลยอ่ะ
That was crazy. I can't believe Morgan decided to fry the city with the solar energy satellite.
ฉันไม่หวัง เลยว่าเราจะรอดไปจากมือนี้ได้เลยจากพลังงานโซลาร์ เซลล์
Raccoon City all over again.
เกิดขึ้นเดียวกับแรคคูซิตี้เลยว่างั้นอืมก็คงงั้นแหละ
Off the face of the earth.
ดูหน้าฉันก็รู้ดิดูหน้าฉันฉันเล่นด้วยไหมฮะถามหน้าหน่อย
Egregia will be just a name in a history book.
เหมือนก็เป็นชื่อประวัติศาสตร์ในหนังสือเล่มหนึ่งอะไรเนี่ยแหละเออ คือจะบอกก่อนว่าว่าภาคนี้เกิดหลังแรคคูนซิตี้นะฮะ อ่า
We did do everything we could, right?
บอกก่อน ไอ้พวกเราจะทำอะไรกัน ต่ออ่ะ
I hope we did.
ฉันก็หวังงั้นแหละเกี่ยวไหมเนี่ยถามว่า
Well, just don't forget about that lobster dinner you owed.
ไปเหอะเสียเวลา Head of the helicopter ไปที่
When have I ever gone back on my word?
เฮลิคอปเตอร์กันเลยดีกว่าอ่าถ้า head นี่ภาษาอังกฤษที่แปลว่าหัวหัวเฮลิคอปเตอร์คือมันแปลมั่วมากเลยบอกตรงฝรั่งเล่นอะไรวะ เล่นอะไรไม่ปรึกษากูเลย yeah helicopter เฮลิคอปเตอร์เออไม่ใช่เลยเฮลิคอปเตอร์ต้องเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์ เจอไหมใคร yeah ไม่เจอใครวิสองลำเลยเจสสิก้าคนละลำดีไหมอ่า โอ้ยรอดแล้ว พูดทีนี่คอแหบ <laughs> ไปกันฮะเออ ไปแล้ว เย้ ออกจากตึกแล้วนะ บ๊ายบาย อืม ทำไมทุกคนเขาขี่เรือหนีกันหมด สนุกมากเปล่าเนี่ย โอ้ เหมือนอะไรบางอย่างจะมา มันคืออะไร โอ้โห ทำไมมันสวยงามอย่างนี้ นี่ปืนใหญ่เลยโซลาร์เซลล์ โอ้โหเตรียมยิงโลกเลย จะบอกก่อนนะฮะว่า อ่า อันนี้มันเหมือนพลังงานนิวเคลียร์ป่ะ พลังงานนิวเคลียร์ของโซลาร์เซลล์ที่ยิงมาที่เมืองนี้นะฮะ คือสาเหตุที่เมืองนี้ล่มเพราะว่าเกิดเหตุจากไอ้พวกนี้แหละฮะ เออ มาสร้างความวุ่นวายนะฮะ เอาแล้วเรือเรือมายังไงเนี่ย โอเค รู้สึกเรือคุ้นๆนะ เออ โอเค
It's triggered a chain reaction.
ฉันรู้สึกว่า
Look, the city.
อืม มองที่เมืองดิ เออ ฉันรู้สึก โอ้โห เมือง ถ้าผมพูดไม่ทันว่ะ
The city's so bright.
โอ้ นี่เมืองอะไรเนี่ย อ้าว อยู่ก็อยากจะ ร้อนแรงจริงๆหน้าเราอ่ะ อ่า เผาไหม้เลยนะฮะ เออ เป็นตะกาตะโกนะฮะ เออ โอเค โอ้โอ้โอ้ลมแรงจริงเราอ่ะ ตึกพังไปหมดเลยนะ โอ้ เหมือนกับว่าโดนพลังงานของโซลาร์เซลล์อะไรบางอย่างอ่ะทำลายแล้วแบบ ล่ม อ่า โอ้โห พังหมดเลย นี่ถ้าเป็นเมืองไทยนี่คงไม่รอดนะฮะ บอกก่อนนะฮะ เออ คือแบบตึก ถ้าตึก โอ เอส อะยังอยู่อ่ะ เออ แบบยังจัดงานอยู่แบบเนี้ย รับรองครับทั้งชีวิตมึงไปกันหมดครับ จริงๆ อ้าว ใช่ใช่ พอดีแบบมีคนข้างๆอยู่ข้างผมด้วย อ่า แต่เป็นแขกรับเชิญนะฮะ มานั่งดูเฉยๆก็เป็นเหมือนรุ่นน้องมานั่งดูดีกว่านะฮะ ต้องบอกงี้ อ่า ไม่เรือล่มเนี่ยที่มาของว่าเรือล่มนะฮะ
Terra Grigians.
ยังจะเล่นอีก
No more.
โอ้ย ชื่อเมืองนะฮะ บางอย่างเขาบอกกำลังล่ม
Came to help, but did nothing.
พวกเราควรจะช่วยเขาดีไหมเนี่ย อืม ถึงอยากจะช่วยก็ช่วยไม่ทันละฮะ คนที่ไม่รอด เนี่ยเรือล่มนะฮะ รู้จักคำว่าเรือล่ม อืม เรือล่ม ยังจะเล่นอีก โอเคครับ ก็สมควรครับ ตายไปหนึ่งตา <laughs> ครับ อ่า เซฟเรียบร้อย เวลาเคลียร์ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาที สิบแปด นาที บี ซี บี พี สองศูนย์สามศูนย์ เอาเป็นว่าขอจบ part เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ วันนี้รู้สึกเหนื่อยมากเลยฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำต่อนะฮะ แต่วันนี้ขอสักครู่แล้วกัน เออ หยุดก่อน เดี๋ยวไปทำรีวิว caster ให้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับ บ๊ายบายครับ เอ้ย
羽を伸ばして軽やかに。